พี่น้องสวัสดีจ้า วันนี้แม่ไม้อุดรสิพาพี่น้องมาแนะนำพี่น้อง ต้นถั่วชนิดหนึ่งจ้าพี่น้อง ถั่วอัฟฟ้าพี่น้อง ถั่วอัฟฟ้าเป็นพืช ตระกูลถั่วพี่น้องแม่ไม้อุดรสิเขียนชื่อ ไว้ใต้คอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์อันที่เป็นหัวสามมุมนะ นี่จ้าพี่น้อง ประเทศเยอรมันเขาเจ้าปลูกเลี้ยงสัตว์พี่น้อง ปลูกเลี้ยงสัตว์เป็นพืชที่มีโปรตีนสูงมากพี่น้อง พอมันต้นใหญ่มาพี่น้องพอมันต้นใหญ่มามันสิเป็นดอกสีม่วงๆจ้าตอนแรกฉันก็บ่รู้ฉันก็ เอ๊ะต้นอันนี้มันเป็นต้นอีหยังสันดอกพี่น้อง เลยสังเกตเบิ่ง ดีๆมันเป็นต้นถั่ว Alfalfa พี่น้องเดี๋ยวแม่หมายอุดรสิเขียนหัวข้อให้พี่น้องเข้าไปเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ถั่ว Alfalfa นี่ประเทศเยอรมัน นำเข้าจากประเทศอิตาลีหลายพี่น้อง นำเข้านี่จ้าเป็นตองสิ ฉันก็สังเกตเบื้องหลายเที่ยแล้วนะ ว่าเอ๊ะต้นนี้มันคือต้นถั่วแท้สันดอกต้นบักถั่วดินบ้านเฮาแม่พี่น้อง ที่ติ่งเข้าไปเบิ่ง ฝรั่งอังกฤษพี่น้อง ฝรั่งอังกฤษเพิ่นบอกว่าถั่ว Alfalfa นี่มีโปรตีนสูง มีอันต้านมะเร็งได้เพิ่นวางสีเนาะพี่น้องเนาะ ต้นพุ่มมันจะเป็นพุ่มก่อไงพุ่มเป็นพุ่มเลยจ้าพี่น้อง เป็นพุ่มเวลามันใหญ่มาน่ะนะเป็นดอกสีม่วงจ้า เยอรมันนำเข้าจากอิตาลีสูง ประเทศไทยลองเอาไปปลูกเบิงฉันเห็นอยู่ สระบุรีพี่น้อง ที่ประเทศไทยเพิ่นนำอันไปปลูกเบิงแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่จ้า ฉันสิย่างอันไปเบิ่งผักบุ้งฉันได้เดี๋ยวนี้ ไปเบิ่งผักบุ้งฉันเอ้าผักอันนี้ ถั่วอัฟฟ้าตัวนี้พี่น้องฉันดอก ถั่วอัฟฟ้าพี่น้องอันเขาเจ้าปลูกเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหยังแต่ว่า ฉันเห็นคนประเทศอังกฤษเพิ่นเก็บกินจ้ะพี่น้อง มันสิต้นสูงไงก็นี่อันนี้มันหัวก็ออกพี่น้อง มันหัวก็ออกจ้ะพี่น้อง นางนี่ก็นอนล้อฝิงแดดถ่าพี่น้อง ปูนแมนเบิดพี่น้องปูนยาวๆไปปุ่นจ้ามันอยู่ทงนาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ทงนาแปลงมองนี่ ก้อนนานี่มันเป็นอันนั้นพี่น้องมันเป็นไอ้ ที่ฉันมาขุดเอาไหมหัวผักกาดไหมพี่น้อง หัวผักกาดจ้า จิดาใบดาใบดาอีกบินใบเดีย นี่จ้าพี่น้องต้นอ่อนมันแมนเบิดจ้า ฉันสิเก็บไปผัดลองกินเบิ้งพี่น้อง สรรพคุณมากมายเด้อโปรตีนสูงเพิ่นวางสิเนาะมันเป็นพืชตระกูลถั่วชนิดหนึ่งเดี๋ยวฉันจะเขียนอันใต้ไว้ใต้อัน ยังก็ที่เป็นเหลี่ยมๆนะจ้าพี่น้องตอนแรกฉันบ่รู้นะพี่น้องนะ ฉันเข้าไปเบิ้งฉันจดไว้อ้าว แม่นต้นนี้สันดอกแม่นต้นอันที่เคยเห็นนี่ตัวสันดอก เนี่ยแม่นเบิดเลยพี่น้อง ต้นอ่อนมันจ้า สูงมันจะเป็นพุ่มใหญ่ๆจังซี่เลยเด้อพี่น้องเป็นดอกสีม่วงๆจ้า ฉันสังเกตเอ้าต้นบักนี่มันคือบักถั่วดินแท้ปีกายนี่มองนี่มาเก็บหมากอันถั่วลันเต่าพี่น้อง จ้า ล่ะพี่น้องสรรพคุณ สรรพคุณหลากหลายพี่น้องเขาลองเก็บไปกินเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ใส่แว่นดำบ่เห็นหุงไหมพี่น้อง <laughs> ใส่แว่นดำบ่เห็นหุง อุ้ยเพียพี่น้องกินได้จ้านี่ อันฉันเห็นมันเห็นพี่หนูเก็บก็บ่จักมันถั่วนี่บ่เนาะ ฉันบ่แน่ใจแต่ว่าอันนี้ อันนี้ละจ้าถั่วอักฟ้าพี่น้อง ต้นถั่วอ่อนอักฟ้าพี่น้องเดี๋ยว นี่จ้าพี่น้อง จ้า คงจะชัดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ฉันคิดว่าไปแกงส้มเอาไปผัดหยังก็ได้นะพี่น้องนะ เห็นคนเยอรมัน ประเทศอังกฤษเมื่อคืนนี่เนาะฉันเข้าไปเบิ่งฉันเข้าไปศึกษาเบิ่งพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดอันนี้ จ้าพี่น้องถือกล้องหลายปวดมือว่ะพี่น้อง เพิ่นเอาไปเฮ็ดสลัดจ้าพี่น้องเพีย เต็มเลย พี่น้องพิมพ์เข้าไปเบิ่งเด้อว่ามันได้กินไปทั่วทีปทั่วแดนนะจ้าพี่น้อง ฉันศึกษามาเรียบร้อยแล้วฉันจังมาเก็บเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นต้นถั่วอักฟ้าพี่น้อง พูด เชียงบินก็มาฮอนฮอนอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ต้นถั่วอักฟ้าพี่น้อง สรรพคุณมากมายเลยเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย นี่แหละเขาไปเฮ็ดเมนูกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเมนูต้นถั่วต้นนี้มันอ่อนนะพี่น้อง ต้นนี้มันอ่อนอยู่จ้า มันหัวก็เกิดหัวก็ปง ถ้าต้นแก่มันจะเป็นพุ่มแต่พี่น้องเว้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งดีๆว่ามันคือต้นบักถั่วดินสนดอกฉันว่าน่ะนะ คือต้นบักถั่วดินซิมบ่พี่น้องซิมพี่น้องเบิ่งนำกันบ่จ้า มันหวานๆพี่น้อง ขอโทษด้วยจะโทมถิ่มพ่อพี่น้อง มันหวานๆมีหนาละเนาะ เพิ่นว่ามันเป็นพืช อัน มีโปรตีนสูงจ้า อันนี้สงสัยสิแม่นอันมันแห้งอันนี้พี่น้องเพราะว่าอันกลางคืนมันเป็นอันนั่นเนาะกลางคืนมันเป็นอัน เกล็ดน้ำแข็งอยู่จ้า แต่คงจะไม่มีแล้วมั้งฉันคิดว่าเนาะ บ่ขมนะพี่น้องมันหวานๆฉันว่าผักกุ้ม มันหวานกว่าจ้ะพี่เอ้ยผักกุ้มมันขมจักหน่อยกว่า อันนี้มันเลยพี่น้อง ก็สิแม่นเนาะพี่น้องมันโปรตีนสูงมันต้องมันเนาะนี่เห็นบ่จ้ะต้นอ่อนมันนี่ ต้นอ่อนมันจ้ะนี่ จ้ะ ฉันขอพักวิดีโอไว้จักหน่อยก่อนเด้อพี่น้องฉันสิเก็บจ้ะ กีฬานั่งรออยู่ฟังพุ่นพี่น้อง <laughs> นอนฟิงแดดอยู่พุ่นพี่น้องฉันสิเก็บจ้าพี่น้อง ขอตัวเก็บจังน้อยเด้อจ้าเด้อ พี่น้องเบิ่งเพียอ่อนๆจ้า อ่อนๆเขากินเที่ยแรกเขาก็เอาไปหน่อยเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่จ้านี่ จ้าอ่อนๆมัน ใบมันสิพี่น้อง ใบมันสิเป็นสามเสียกจังสิจ้าสามอัน พี่น้องเบิ่ง มื้อเช้านี่พ่อใหญ่ท้อสั่นแล้วว่า ฉันฟังข่าวเบิ่งคนเยอรมันนี่ละวีว่าซั่นไปกินอัน กินวีนคอยเธอว่าซั่นกินอันผักปลาผิดว่าซั่นขี้แตกขี้เตียนทั้งหากว่าซั่น นอนอยู่โรงพยาบาลพุ่นว่าซั่นคุณกินคุณระวังไว้เด้อว่าซั่นเพิ่นว่าให้ฉันเนาะ เออแม่นแล้วไปบ่แม่นกินชาปอกเข่าบ่เนาะซั่นดอก ชาปอกเข่าหรือว่าอัน ผักนอกนะพี่น้องผักนอกมันกินบ่ได้แล้วป่านนี้ เป็นหยังกินบ่ได้เพราะว่ามันเบิดเวลากินแล้วผักอันนี้ ก็เจ้าสิไปเก็บมากินเวลามันออกดอกมันเสียพี่น้องมันสิเฮ็ดให้ ท้องเสียท้องหยังได้จ้าพี่น้องหรือว่าหากก็ได้จังซี่ หากก็คืออันอาเจียนพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง งามๆเลยจ้าต้นถั่วอาฟาพี่น้อง แรกฉันก็บ่เคยกินนะพี่น้องฉันไปศึกษามาก่อนเด้อ จังสิมาเก็บให้พี่น้องเบิ่งจ้า รู้ซื่อมันพร้อมเราเห็นคนเยอรมันเห็นคนประเทศอังกฤษเพิ่นเก็บจ้า เพิ่นว่ามีโปรตีนสูงอะเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่ล่ะจ้า ฉันก็เลยเออต้นอันนี้ล่ะ แม่นคักๆเอ๊ะมันคือต้นถั่วแท้สนดอก เบิ่งงามๆพี่น้องเปีย เป็นพุ่มขึ้นจักหน้อยน้ำข้างทางนี่เต็มพี่น้อง มันจะเป็นถั่วฟักมันจะเป็นอัน คือบอกถั่วดินบ้านเฮานี่พี่น้อง แต่ว่ามันบ่มีในหัวนะ บ่มีในหัวพี่น้องมันสิเป็นขึ้นต้น เป็นต้นขึ้นแล้วก็มีเป็นดอกสีม่วงออกมาแล้วก็สิเป็น จ้ะอันนี้อันใบแห้งนี่อันนั้นกัดพี่น้อง กลางคืนเป็นน้ำแข็งนะจ้ะมันเลยเหี่ยว โชคดีมาพ่อ บ่ได้ย่างมาทางนี้นะอันอาทิตย์ก่อนแม่หมายย่างแม่หมายอุดรย่างไปอีกทางนึงจ้ะ ย่างไปอีกทางนึงทางนั้นจะบ่ค่อยมีพี่น้อง ทางนี้พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่ง แม่นเบิดเหงาไปพุ่นเต็มเลยพี่น้อง ฉันคิดว่ามันสิกินดิบก็ได้นะพี่น้อง เพิ่นปลูกเลี้ยงสัตว์เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเพิ่นอันยามอัน คนเยอรมันน่ะเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็เอาไปล้างถ้าบ่อย่างนั้นเขาก็ลวกกินกับป่นก็ได้ตัวพี่น้องเนาะแม่นบ่เขาลวกก็ได้ตัวจ้า ถ้าเขาบ่อยากกินดิบเนาะ ฉันสิพาพี่น้องไป ทดลองกินเบิ่งจ้าสิเอาไปจักกำนึงเนาะ มีความสุขหลายเนาะกีฬาเนาะตากแดดเนาะ หลายคักพี่น้อง ว่าอยู่ว่าอยู่เนาะพี่น้อง อยู่ใต้ต่ำตอแล้วพี่น้องพี่น้องเบิ่งอันนี้ ตักเต่าจ้ะแมงตักเอ้ยแมงเต่าทอง แมงเต่าทอง มันคือต้นบักถั่วดินเด้พี่น้องพี่น้องสังเกตเบิ่งนะพระเพิ่นไปอยากไปเก็บเนาะ จ้า ฉันจะเอาต้นอวบๆงามๆพี่น้อง ลองไปลวกกินเบิ่งว่าสิเป็นจังใดเนาะแต่ว่าเมื่อกี้ฉันยำ แล้วก็ทมทิมเบิ่งพี่น้อง มันสุดๆเลยพี่น้อง คุณแมงภูมาแล้วจ้า ฉันเข้าไปศึกษาเบิ่งเนาะเยอรมันนำเข้าจากอิตาลี นำเข้าจากอิตาลีหลายนะพี่น้อง เพิ่นเอามาเลี้ยง งัวพี่น้องหน้าหนาวจังซี่นะจ้า อันนี้ต้นนี้อ่อนๆเลยพี่น้อง ต้นนี้อ่อนๆจากหัวก็ออก อันนี้ต้นอ่อนมาได้อพี่น้องเดี๋ยวมันสิออกสูงกว่าใหญ่กว่านี้เด้อจ้านี่ จ้า ต้นถั่ว Alfalfa พี่น้อง ลองเอาไปกินเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันหาซุ่มซี่ซุ่มหากินเด้อพี่น้อง ฉันก็อยาก บ่แม่นอันพืชที่มันกินได้เฮาก็อยากเก็บกินเบิ่งเนาะบ่แม่นเฮา กิน ถิ่มโถไปพี่น้องมันบ่ละจ้า ลองชิมเบิ่ง พี่น้อง ต้นถั่วอังฟ้าสังเกตมาหลายปีแล้วนะ ฉันเพิ่งเข้าไปเห็นคนอังกฤษเบิ่งเลยฉันไปศึกษาเกี่ยวกับ Kräuter นี่แหละพี่น้อง Kräuter พืชผักสมุนไพรที่กินได้เนี่ยพี่น้อง พี่น้องเบิ่งว่ามันคือต้นหมากถั่วดินบ่จ้าเนี่ย มันก็คือต้นหมากถั่วดินเนาะ เป็นตะพืชตระกูลถั่วชนิดหนึ่งจ้าพี่น้อง เขาเจ้าเก็บเกี่ยวทางสระบุรีเพิ่นไปปลูกได้แล้วเด้อ พืชชนิดนี้นำไปปลูกอยู่ประเทศไทยได้แล้วจ้าพี่น้อง ฉันไปศึกษาข้อมูลมาแล้วจ้า แต่ว่ายังไม่ได้กินเนี่ยสิพาพี่น้องไปกินมื้อนี้ละจ้า อู้อ่อนๆน้ำงามพี่น้องเบิ่งภูมินี่ เบิ่งดีๆก็ว่ามันต้นบักทั่วดินนั่นแหล้วพี่น้อง จ้า ฝรั่งหนุ่มน้อยสองคนหัวเราะฉัน เว้าผู้เดียวนะ เขาก็เลยหัว สงสัยว่า <laughs> เว้าเล่นพี่น้อง แต่เขาเจ้าหัวยังเขาเจ้าละ เอากำหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะลองไปลวกกับป่นเบิ่งจ้า อันนี้คืองามแต่ว่าพี่น้องขอเอาจักหน่อยในเปียง ต้นอ่อนถั่วอักฟ้าพี่น้อง เขาก็มาเก็บกินก่อนนะจ้ะเดี๋ยวไปเฮ็ดเมนูกันเนาะพี่น้องเนาะ
จ้าพี่น้อง เอามาซิมบักอันทั่วนี่กันพี่น้อง ซิมทั่วนี้กันนี่แม่หมายอุดรลวกพี่น้องไปย่างมาก็กีฬาแล้วจ้า ลวกเรียบแล้วมันจะเป็นต้นลักษณะสิเด้อพี่น้องเมื่อกี้ฉันทิ้มไปมันๆพี่น้อง คิดว่าต้องผัดเส้นกุ้ง ผัดใส่กุ้งผัดใส่แกงอ่อมได้เนาะพี่น้องเนาะพี่น้อง ซิมให้พี่น้องเบิ่งจ้า ซิมให้เบิ่ง ก็ตำบักหุ่งพี่น้องจะมีตำบักหุ่งตำบักหุ่งตัวเนาะพี่น้องเนาะมันบ่ฮ้อนๆจ้า แซ่บพี่น้อง คือยอดทั่วอัน เดี๋ยวพี่น้องเขาเติมปากน้ำบ่ได้รู้ว่าไว้รู้ คือยอดถั่วลันเตาเหรอพี่น้อง ฉันคิดว่าน่ะ ฉันกินครั้งแรกก็พี่น้อง มันสุดยอดเลยพี่น้อง ฉันคิดว่ามันต้องกินแกงอ่อมได้พี่น้อง ใส่แกงอ่อมลวกกินกับป่นกับแกงสิเนาะพี่น้องเนาะเอาอีกคำหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องผู้ใดมีความ มีคำแนะนำกับความเห็นมาบอกมาใหม่อุดรน้ำเด้อจ้าเด้อ จ้า แซ่บพี่น้องกับตำบักหุ่ง เดี๋ยวฉันจะเฮ็ดอีกคลิปนึงจ้าเพราะว่า มีตามผักไงเขาจะซิมแต่ละผัก จ้า มักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์แม่หมายอุดรน้ำเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดี